สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปพิเศษนะครับผมฉลองเนื่องในโอกาสอะไรครับทุกคนตอบพร้อมกัน อ้าวเดี๋ยวทำไมกูนั่งด้านเนี้ย นี่ในโอกาสครบรอบหนึ่งเกมปี Genshin Impact ปีกูพูดอะไรของกูเนี่ยครบรอบหนึ่งปีนะครับผม Genshin Impact นะครับผม ซึ่งก็ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมผมต้องบอกเลยว่าดีใจมากที่เกมนี้ครบรอบหนึ่งปีแล้วเพราะว่า จะแจกของใช่ไหมล่ะ ย้อนไปเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับผมผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นออรอบ test นะครับผมช่วง closed beta ก่อนที่เกมจะเปิดนั่นเองนะครับผมผมได้โพสต์ไปในเพจเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่จำไม่ได้รู้เดือนไหนเดี๋ยวหาโพสต์แป๊บ โอ้โหมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองประมาณ ยี่สิบ มีนานี่ไง ยี่สิบ มีนา สองพันยี่สิบ นะครับผมผมได้โพสต์เป็นโพสต์หนึ่ง ที่ผมแคปมาจากอีเมลนะครับผมนักเดินทางที่รักยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบ closed beta ของ Genshin Impact ถ้าอย่างนั้นรีบไปกับไปม่อนสู่ทวีปเตแวดกันดีกว่านี่ไงโอ้โห ตอนนั้นผมได้รับอีเมลโหนี่คือแบบรีบแคปมาลงโคตรดีใจเลยโอ้โหนี่กูได้เล่น Genshin Impact closed beta เดี๋ยวสุดยอดไปเลยเพื่อน และที่ผมเข้าไปลองเล่นนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าคือแบบมันมีความรู้สึกมากมายที่เลอล้นออกมานะครับผม นับตั้งแต่ฉากที่เอเธอร์นั้นเขาได้ตกไปมอนขึ้นมาออกมาจากน้ำนะ <laughs> แล้วเราก็เนี่ยเราก็มันยืนฟันดาบฟันสลามกันอยู่แถวนี้ใช่ไหมโอ้โหโคตรคิดถึงเลยไม่ได้มาตั้งนานตอนนั้น เอ อาร์ หนึ่ง ตอนนี้จะห้าสิบแปดแล้วให้ตายเหอะ ซึ่งจริงๆแล้ว First Impression ของเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างอันนี้มากเลยนะเพราะตอนนั้นผมคอมกากไงผมนั่งเล่นแบบภาพไม่ค่อยสวยมากนะตอนนี้นี่เรียกว่า คือแบบสวยงามหยดย้อยจริงๆมันมีหลายอย่างที่แตกต่างจากตอน closed beta พอสมควรนะครับผมทั้ง interface นู่นนี่นั่นมันมี interface การสุ่มกาชาด้วยนะเออเดี๋ยวผมหาแป๊บนี่ไงฮะโอ้โห <laughs> อันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่มีนานะครับผมก็คือหลังจากเล่น closed beta มาสี่วันจริงๆตอน closed beta เนี่ยผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับผมผมเล่นประมาณ เอ อาร์ ยี่สิบแปดเองเพราะว่าผมไม่กล้าเล่นเยอะนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะแบบเบื่อซะก่อนไงเออลุงนี้เล่นเยอะๆดีกว่าแม่งเลยนี่คือ interface การสุ่มกาชาตอนนั้นนะครับผมโอ้โหดูอันนี้คือได้จีนครั้งแรกนี่ เฮ้ยสุ่มกาชาเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหคิดถึงยังเลยแต่แบบนี้ก็สวยเป็นแบบนึงนะซึ่งแตกต่างกับปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็จะเป็นอีกแบบนึงอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันแล้วก็สุ่มเกลือกันไปหลายร้อยกว่ารอบนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาจัดอันดับนะครับผมสิ่งที่ประทับใจมากๆนะครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นห้าประเภทแล้วกันนะประเภทแรกนะครับผมนั่นก็คือ cutscene นะครับผมที่ถูกใจโจมากที่สุดนั่นเองนะครับผม อย่างที่สองนั่นก็คือเพลงธีมของตัวละครนะครับผมที่ถูกใจของผมมากที่สุดนะครับผมอย่างที่สามก็คือ พี วี ของตัวละครนะครับผมหรือ พี วี นี่ย่อมาจากโปรโมทวิดีโอนะอ่าที่ลงในช่องหลักที่เราเอ่อนั่งรอดูก่อนตัวละครจะเข้าทุกสัปดาห์นะครับผมอย่างที่สี่นะครับผมก็คือ Best Character Design นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นก็คือสถานที่ในเกมนะครับผมที่ผมชอบมากที่สุดนั่นเองนะฮะ ซึ่งห้าอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรอย่างอื่นเลยนะครับผมไม่มีการเรียกผลโหวตอะไรทั้งนั้นนะครับผมเป็นของผมคนเดียวนะครับผมฉะนั้นนะครับผมเราจะรอช้าอยู่ใหญ่เล่านะครับผมเรารีบไปกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือ cutscene ที่ได้ใจผมไปครองมากที่สุดนั่นเองนะครับผมและ cutscene นั้นก็ได้แก่
あ
ใช่แล้วครับผมมันก็คือ cutscene ของพี่ชายนั่นเองนะครับผมโอ้โหพี่ชายจริงแหละพี่ชายที่แสนดีด้วย <laughs> คนนี้ โดยที่เหตุผลนะครับผมที่เขาได้ใจผมไปครองนั้นก็คือการที่เขาเป็นพี่ชายที่แสนดีนั่นแหละครับ <laughs> ผมค่อนข้างชอบเนื้อเรื่องของเขานะครับผมคือ งานก็คืองานนะครับผมส่วนเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว ซึ่งเขาจะไม่เอาทั้งสองอย่างรวมกันต่อหน้าน้องชายเขาจะเป็นพี่ชายที่โคตรดีเลยส่วนต่อหน้าลูกน้องเขาก็จะเป็นหัวหน้าที่โคตรดีเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ยอมทำงานสกปรกนะครับผมเพื่อครอบครัวของเขานั่นเอง และพอเนี่ยพอน้องชายมาเจอเนี่ยเขาก็โกหกว่าเขาเป็นคนขายตุ๊กตานะขายของเล่นนี่แล้วมีเจ้าตาเดียวเต็มไปหมดเลยสรุปคือลูนการ์ดนะครับผมสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการที่เขาโชว์เทพนั่นเองนะครับผม
あとじゅうびょう欲しいな、テウセル。まだ隠れきっていないんだ。
うん、仕方ないな、お兄ちゃん。わかった、じゅうびょうだけだよ。じゅう、きゅう、はち、なな、ろく、ご、よん、さん、に、いち。目を開けるね。
ถามจริงใครจะไม่ชอบบ้างครับ มาถึงอย่างที่สองกันบ้างนะครับผมนั่นก็คือ theme song นั่นเองนะครับผม ซึ่งธีมที่ได้ใจผมไปครองมากที่สุดสุดๆๆๆๆไปเลยนั่นก็คือ
またえらく珍しい客やな。うちが案内したるわ。
ใช่แล้วครับผมโยอิมิยะนั่นเองนะครับผมแหมหลายคนอาจจะแปลกใจนะครับผมเพราะว่าถ้าใครดูคลิปผมก็จะรู้ว่าผมไม่ได้สุ่มน้องแกนะ <laughs> แต่ว่าคือผมมีเหตุผลที่ผมไม่สุ่มนั่นก็คือผมไม่มีตังค์นั่นเองนะครับตอนนั้นเพราะว่าเพิ่งสุ่มอายากะไปนะฮะแถมสุ่มดาบไปหมดแล้วด้วยแล้วก็ไม่ได้ด้วยประเด็นนั่นแหละ ทำให้ผมไม่มีเพชรที่จะสุ่มโยอิมิยะนั่นเองนะครับจริงๆผมชอบตัวละครเขามากเลยนะ เออพอหลังจากได้เห็น พี วี เนี่ยผมก็แบบเฮ้ยทำไม พี วี เพลงมันดีขนาดนี้ ไม่นะนี่เราไม่มีเพชรสุ่มตัวนี้จริงๆเหรอ ก็นั่นแหละครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า theme song ของตัวละครตัวนี้นั้นได้กินใจผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
綺麗やろ？ほな、飽きるまで見せたるわ。祭りの開始や。ドドン。せやから、もう花火大会に手出さんとき。
เราก็อย่ามัวรอช้านะครับผมแล้วเราก็ไปดูกันที่ประเภทต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างต่อไปนั่นก็คือ พี วี ตัวละครที่ถูกใจโจมากที่สุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมคนที่ได้รางวัลนี้ไปครองในช่องผมมันจะไม่มีใครอื่นอีกแล้วนะครับผมนอกจากท่านคนนี้นะครับ
よりますと、帝君がその時に放った言葉は。
แน่นอนครับผมว่าคนที่ได้รางวัลในส่วนตรงนี้ไปก็คือจงหลีนั่นเองนะครับผม ผมต้องบอกก่อนว่าจงหลีเนี่ยเป็นตัวละครที่มี พี วี ที่มี Impact เยอะมากๆนะฮะทั้งเอ่อเพลงประกอบเสียงพากย์ความหล่อเท่ของตัวละครแล้วก็ตัว พี วี เองเนี่ยคือมันกลมกล่อมมากคือมันรวมทุกอย่างเข้ามาได้โคตรดีเลยน่าจะเป็น พี วี ที่คนชอบเยอะที่สุดแล้วมั้งโดยที่ช่องหลักเนี่ยของ Genshin Impact Global เนี่ยเขาได้ยอดวิวไปถึง
魔と神が入り乱れし
ยี่สิบสองล้านวิวเลยนะ
この世の中、
โอ้น่าจะเยอะสุดในช่องแล้วมั้งถ้าผมดูมาไม่ผิดอะนะ
己と天下を見極め、属性を知見せ。
ซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบ พี วี ตัวนี้มากๆเลยนะครับผมจริงๆอีกอันหนึ่งอะที่ผมชอบคือของไรเดนนะครับ
魔と神が入り乱れしこの世の中、
แต่ว่า
己と天下を見極め、
ของไรเดนเนี่ยมันมี Impact ไม่ถึงของจงหลีของจงหลีนี่คือดูแล้วขนลุกมาก
属性を知見せ。
ไม่ว่าจะดูซ้ำอีกกี่รอบก็แบบสุดจริง
天道万象。世の塵を払い、民を守る。それはリーユエ最古の契約。そして今、最後の契約もすでに定まった。
แล้วก็อย่ามัวรีรอนะครับผมเราไปดูกันที่ประเภทต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ประเภทต่อไปก็คือ Best Character Design นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Best Character Design ที่ผมถูกใจมากที่สุดนะครับผมไม่มีใครอื่นอีกแล้วนะครับผม นอกจากคนคนนี้นะฮะ
戦いは最もたやすいことだがな。
นี่ก็คือเจ้าของดอนไวนารี่นะครับผม แล้วก็เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในมอนสเตดอีกด้วยนะครับผม พี่ดิลุกนั่นเองนะฮะ แม่พ่อหัวแดงของเรามาแรงจริงๆคนนี้ดิลุกนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวละครห้าดาวตัวแรกของ ไอ ดี ผมเลยนะครับผมที่เล่นมาครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับผมเนื่องจากเป็นห้าดาวตัวแรกด้วยผมเลยรู้สึกผูกพันกับตัวละครเขามากๆนะครับผมเป็นตัวแรกที่ผมหา artifact ครบเซตให้ตัวแรกเลยเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้ <laughs> ดาบที่ใช้ไม่ยังจะเป็นดาบสี่ดาวอยู่ผมก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะที่ไม่มีดาบห้าดาวให้พี่เขาเนี่ยจริงๆ ไอ ดี ผมนะครับผมมันมีดาบเอ่อห้าดาวนะก็คือสกายบอร์ดไท จะบอกว่าขัดสองด้วยแกดูสิแกโถย artifact อาจจะไม่ได้ดีเอ่อเลิศเลอนะครับผมแต่ว่าอันนี้อันนี้ผมเอาบางชิ้นไปให้ตัวอื่นใส่นะครับผมมันเลยดูแค่สองร้อยจริงมันเยอะกว่านี้นะ ซึ่งมันก็หลุดออกมาบ่อยเช่นกันนะจริงๆไม่น่าพูดว่าชอบพี่แกเลยคือมันมาเยอะมากนะครับผมผมปลดสามดาวแล้ว <laughs> นี่จะหลุดอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโดยที่ดีลุกเนี่ยครับผมเหตุผลที่ผมชอบเขาก็คือ ชุดด้วยแหละจริงๆดีไซน์ชุดตัวละครดีลุกนี่มันดีมากเลยนะคือรายละเอียดมันเยอะมากนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกนิสัยกับเออเขาเขาต้องเรียกว่าอะไรวะ character development ป่ะ คือการ คือนิสัยของตัวละครดีลุกเนี่ยมันมีความลึกมากๆนะครับผมถ้าใครอ่านมังงะของ Genshin Impact นะครับผมที่อยู่ในเว็บของเขามาเนี่ยจะรู้ว่าดีลุกเนี่ยตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าต้องเรียกเรียกต้องเรียกว่าไงดีอะเป็นแบบว่าที่หัวหน้าดีไหมของกองอัศวินเฟโวเนียสนะครับผมแล้วก็เขาเป็นเด็กที่ร่าเริงแล้วก็เข้ากับทุกคนได้ดีมากๆนะครับผมแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ทำให้พ่อของเขาเสียชีวิตแล้วก็เขาทำให้เขานั้นเกลียดกองอัศวินเข้าไส้กันเลยทีเดียวแต่จริงๆเขาก็ยัง เป็นห่วงเป็นใยเออพี่น้องของเขานะนั่นก็คือเคยะนั่นเอง <laughs> ถึงแม้เราจะเห็นในเรื่องว่าเขาต่อยกันบ่อยขนาดไหนหรือแบบเขาจะดูข่มกันไปข่มกันมาจริงๆดีลุกเป็นหนึ่งคนที่มีนิสัยค่อนข้างซึนพอสมควรเลยนะฮะด้วยความซึนของพี่แกก็พี่แกก็ต้อง keep look ไงเออ look เป็นแบบเออนักธุรกิจหนุ่มผู้เออเป็นอัศวินรัตติกาลนะครับผม เออถ้าแกพูดว่า I'm rich ด้วยนี่กูว่าไม่ใช่ละคนละเรื่องแล้วอันนั้นแล้วก็จุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกชอบตัวละครตัวนี้ก็คือครั้งการที่เขาโผล่มาครั้งแรกกับเนื้อเรื่องตำนานของเขาเองนะฮะซึ่ง cutscene แต่ละอันนี่คือพี่แกแม่งโคตรหล่อเท่เลยใครจะไปทนไหวอย่างที่เขาโผล่มาครั้งแรกนะครับผมก็คือตอนที่เราไปลงดันครั้งแรกกับเคยะนะครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องตำนานนะครับผม Dark Knight Hero นั่นเองนะครับผมคือพี่แกเล่นกระทืบกองกีกี้กับอบิสอีกไม่กี่อีกกี่ตัวก็ไม่รู้ด้วยดาบใหญ่ของพี่แกเนี่ยฟาดปุ่มสเรียบเลย และด้วยความหล่อเท่แล้วก็เสน่ห์ที่น่าดึงดูดของตัวเขาเองนะครับผมทำให้เขาชนะใจ character design ของผมไปได้นั่นเองนะครับผม และมาดูกันที่ประเภทสุดท้ายนะครับผม Best Place Ever และแน่นอนว่ามันจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับผม นอกจากเมืองนี้นะครับผม ใช่แล้วครับผมสถานที่ที่ผมชอบที่สุดก็คือในตัวเมืองอินาซึมะนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าให้เจาะจงก็คือตรงสะพานที่ผมกำลังใช้ไรเดนเดินอยู่นี่แหละฮะ คือเมืองนี้นะครับผมผมว่ามันเป็นมันผสมผสานระหว่างความแฟนตาซีกับความเป็นญี่ปุ่นในฉบับโบราณโบราณหน่อยได้ค่อนข้างโอเคเลย จริงๆเขามีรางน้ำด้วยนะที่มันอยู่ตรงทางอ่ะ นี่ไงทุกคนเนี่ยไอ้รางน้ำเนี่ยในญี่ปุ่นชีวิตจริงมันก็มีใช่ไหมจริงๆของไทยก็มีนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใสเท่าญี่ปุ่นไงเออพูดแล้วก็รู้สึกแย่ว่ะ ถ้าเป็นในญี่ปุ่นในชีวิตจริงนี่ผมว่ามันน่าจะมีปลามาว่ายอยู่ในนี้แน่เลยอะแต่ถ้าให้ปลามามาว่ายในนี้ในเกมนะผู้เล่นก็จะทำไงครับผม มันจะเหลือแหละครับผมผู้เล่นจะทำไงครับผู้เล่นก็จะเดินลงไปนะครับผมแล้วก็กด F รัวๆหลังจากนั้นเราก็ได้เนื้อปลาไปทำอาหารนะครับผม ให้ตายเหอะเราก็พูดซะแย่เลยแม่งเงย ซึ่งแน่นอนครับผมเมืองนี้คงไม่ใช่ถูกใจผมคนเดียวแน่นอนนะครับน่าจะมีหลายคนที่ชอบเมืองนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปจัดหาที่ถ่ายรูปกันนะครับผมโอ้โหเกมนี้นี่บอกเลยว่ามีหลายที่ที่ถ่ายรูปแล้วสวยมากๆนะครับผม แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละประเภทนะครับผมซึ่งจะมาพูดแบบนั้นอย่างเดียวมันก็จะดูเอาใจผมเกินไปนะครับผมก็นอกจากนี้ผมอยากจะอวยพรหลายๆอย่างให้กับผู้เล่นทุกคนแล้วก็เกมนี้ด้วยนะครับผมเริ่มกันเลยแล้วกันเออ อย่าร้องไห้นะทุกคนอืม ซึ้งขนาดนั้นเลยแหละ เนื่องด้วยโอกาสครบรอบหนึ่งปีของเกมนี้นะครับผมผมต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ล็อกอินทุกวันตั้งแต่วันแรกที่เกมมันเปิดจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ <laughs> ก็วันนี้นะครับผมวันที่คลิปนี้ลงไปก็น่าจะครบหนึ่งปีพอดีแล้วล่ะก็วันที่ผมอาจจะเป็นก่อนวันครบรอบหนึ่งวันนะครับผมตัวผมนะครับผมก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับผมผมเป็นคนที่ได้เล่น closed beta มาก่อนผมก็เลยได้เล่นเกมนี้นานกว่าคนอื่นสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะผูกพันกับเกมนี้มากน้อยไปกว่าทุกคน ทุกคนที่ได้เล่นเกมนี้นะครับผมก็รู้สึกผูกพันเช่นเดียวกับผมนะครับผมที่ได้เล่นเกมนี้เหมือนเหมือนกันแน่นอน ไม่มีใครรักเกมนี้ไปมากกว่าใครทุกคนรักเกมนี้เหมือนกันนะครับ และด้วยโอกาสครบรอบหนึ่งปีนี้นะครับผมผมอยากจะขอให้ทุกคนที่เล่นเกมนี้นะครับผมอยู่กับเกมนี้เป็นนานๆนะครับผมและก็ขอให้ไม่เกลือกันนะครับผมในกาชาในอนาคตและตัวรีรันที่จะกลับมาให้พวกเราสุ่มกันเร็วๆนี้นะครับผม และเนื่องด้วยโอกาสครบรอบหนึ่งปีนี้นะครับผมก็อยากจะบอกความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับเกมนี้แหละแต่ว่าจะพูดออกไปเยอะมันก็เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่หมดเอานะครับผมเอาเป็นว่าสรุปสรุปแล้วกัน ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ยตอนแรกมันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เล่นไปเล่นมารู้สึกมันจะกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปซะแล้วนะครับผม <laughs> โดยไม่รู้ตัวนะครับผมทุกวันที่ตื่นขึ้นมานะครับผมผมก็ถ้าว่างหรือแบบไม่มีงานหรือเนี่ยทำอะไรเงี้ยก็จะตื่นขึ้นมาเพื่อเข้าเกมนะครับผมแล้วก็มาเคลียร์ไอ้ quest ม่วงๆที่มันอยู่ตาม map ทั้งสี่ quest เพื่อเอาเพชรฟรีหกสิบนะครับผมวันละหกสิบ หกสิบ หกสิบ นั่งเฝ้ารอวันที่เขาจะอัปเดต patch อัปเดตเนื้อเรื่องมานะครับผมเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมคิดว่ากูยังตายไม่ได้จนกว่าจะ ได้เดินทั่วทั้งทวีปเทเวตให้ครบเจ็ดเมืองแล้วก็มีเทพครบเจ็ดตัวจนกว่าผมจะได้เห็น Aether Awake มีครบเจ็ดธาตุใช้ได้เจ็ดธาตุพร้อมกันอะไรเงี้ยเออผมจะยังตายไม่ได้เด็ดขาด Genshin Impact นะครับผมเป็นอีกหนึ่งความสุขของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับผมผมรู้สึกผูกพันกับเกมนี้มากกว่าบางเกมที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้อีก ผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนอยากจะเห็นการพัฒนาของตัวละครการพัฒนาของเกมการพัฒนาที่มันจะอัปเดต map ใหม่ๆเนื้อเรื่องใหม่ตัวละครใหม่ๆมาแล้วก็ตัวละครเก่าที่จะกลับมาในอนาคตเขาจะมีการพัฒนาไปในด้านไหนหรือจะมีการอัปเกรดอะไรบ้างเพิ่มขึ้นมาในอนาคตนะผู้เล่นทุกคนจะต้องรอในจุดๆนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและผมก็อยากให้เกมนี้อยู่กับเราไปอีกนานๆมากๆนะครับผมผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนอยากจะตื่นมาทำ quest ประจำวันสี่ quest นะครับผมเพื่อหกสิบเพชรในแต่ละวันนะฮะขอบคุณมากที่เป็นความสุขมาให้พวกเรานะครับผมในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับผมยังไงวันนี้ครบรอบหนึ่งปีแล้วนี่คือวันเกิดครั้งแรกของเกมนี้นะครับผมและผมก็อยากจะอยู่ฉลองให้กับเกมนี้ไปอีกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 แปดปีอีกแล้วนะครับผมจะติดอ่างอะไรเยอะแยะวะเนี่ย แต่ที่พูดยืดยาวมาขนาดนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่อยากจะบอกว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับ Genshin Impact ยินดีด้วยอายุหนึ่งขวบแล้ววู้ฮู้ เอาไว้ปีหน้าเรามาฉลองกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้หากใครถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ที่ผมจัดอันดับไปในช่วงต้นแรกที่มีห้า ห้าอย่างนั้นใครอยากจะลองคอมเมนต์ว่าชอบอันไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมผมจะได้มาไล่อ่านนะครับผมเพราะว่าบางอย่างทุกคนน่าจะมีความชอบที่แตกต่างจากผมอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้น่าจะยืดยาวกันมาพอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับ อายุหนึ่งขวบของ Genshin Impact นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับผม สุขสันต์วันเกิด ทำไมเสียงมันสูงขนาดนั้นอ่ะ